สวัสดีค่ะ มาพบกับยายเพ็ญตอนเย็นๆตอนฝนตกนะคะ หลังฝนตกแรง ฮะ อ๋อสนามเกลือนหอย สนามเกลือนหอยแบบมือโตก็ยังกับสนามนะแต่ก็ซี่เจ้าหอย เธอไอ้ซี่เฮาเฮาซี่เฮาอ้อยเด็กเนี่ยเจ้าหอย หรือว่าเวลาตาซี่บายบานอืมอย่างกับสนามหอย ใบรึ่งใบบาแล้วแต่ช่วง เออ เต้าตรามบ้านเลย <laughs> อืม มาเด้อบางปุ่นเลย เพลง อันนี้กรอยกรอยเพลงโม่นะ เพลงคลังโม่เด็กเนี่ย เพลงคลังแต่ก็เนี่ย ตอนแรกเป็นโลกลืม ไปทางลัดอีกแล้ว ทำไมเสือ เสือเป็นอะไร เออ เป็นไรมาเร็ว เป็นไร มึงไม่รู้ว่าฝนตกเหรอ หมดติ้งเนี่ยหรือเปล่า
ลิงย่อยเด็ก
เออ เด็กบ้านยาง โอ้ยดูผ้าถุงก่อนสิดูผ้าถุงก่อนสวยไหม
เอ้ยมาเดินไล่สดโอ้ยลิงโอ้ยนมเสียน
เออ โบติ้งเนี่ย หรือเป้าตุสลาวกระปรึนะ แม่รานโน่หนึ่งยาย ไม่มีคนอยู่กับยายเลย เออหมดติ้งอย่านุพัง เอาเข้าบ้านได้เลยเข้าบ้านได้เลย ฝนตกแล้วเย็นแล้วด้วยเข้าบ้านเลย กลับบ้านเลยเออ เดินทางลัด ทางนั้นไม่ได้ติดขี้เลน ฝนตก รีวิวให้ดูตอนแล้วฝนตก ไปแล้วไปรับคน ไปซ้อมกีฬา เดินตามทางไม่ได้ดู ต้องเดินทางลัด ตามทางไม่ได้ โอ้แฉะจังเลย ตาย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  แฉะ ตรงนี้แต่ก่อนลึกน้องเพิ่งจะไปเอาดินทรายมาใส่ ตรงนี้ ลึกมาก ตรงนี้น้ำยังไม่ลด ตกมาอีกแล้ว หมดเลย น้ำ น้ำท่วมอีกแล้ว วันนี้น่ากลัวจะต้องนอนฟังเสียงอึ่งอีกแล้ว วาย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 ฝน สาดมาจากข้างหน้า ตอนเดินไปร้านค้าไม่ ได้ถ่ายให้ดู ขากลับแล้วค่อยถ่าย ฝนยังไม่ น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่ฝนมาอีกแล้ว น้ำเต็มอีกแล้ว ท้องฟ้า มืด นะ ฝนดีจังปีนี้ ฝนดีมากเลย เดี๋ยวเย็นนี้ก็เสียงอึ่งร้องอีกแหละ ตอนนี้ยังไม่ร้องรอเย็นกว่านี้ก่อน มืด มืดหมดเลย จ้า โมไปเรียนค่ะ ตัวติง กระเป๋า ตุจรากระปรึ โอ้ย ใหญ่เอ้ยใจมันโรด โอ้โจรมันโรด ตาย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 ออกเข้า เดินเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เละเละเละพี่น้องเอ้ย โอ้ตาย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  โอ้ยตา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 ย เออได้แล้วตรงนี้มีดินทราย อู้ นี่ เคยรถโมเด็กเนี่ยเฮ้ยแต่ยังนี่ โอ้ย หมดตึ๊บเลย รีวิวหลังฝนตก ยายถือข้าวยายมา
បាយ
มันโอ้ยซีใหญ่
ตะสะเลปูมุย
ปู เอายกพลิกจะปูกับยายก็
នោះហើយថាកោរមឃើញ
มันมาจากฝั่งโน้น โอ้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  ไปพาไปดูหลังบ้าน ไปดูหลังบ้าน ฝนมาจากทางนี้แหละ หน่อยกราวเฮ้ยยาย หน่อยกราว ตึบเลย
บ้านเจนเต้
จะได้ ใจโมโถโอ้ยยายตายึงเนี่ยยายต่อ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า